ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอล ลำเพลิน Official ครับ
แกะเลยอ่ะ แกะหน่อยแกะแจกหน่อย
แจกแจกตัวแกะแจกขนมครับ
แล้วยังก็
เสร็จแล้วค่ะเราจะมีช้อปปิ้งต่อค่ะไปกับพี่บอลจะมีช้อปปิ้งต่อแล้ว
เออจัดไป
มี voucher ให้คนละหนึ่งร้อย
มาถึงก็แจกเลยนะครับเสี่ยนนท์
เอาคนละอันสองอันเผื่อมีอิ่มผู้ใด จำมั่มก็เอาสองก็ได้ว่าเป็นยัง
เอาสองเอาสามก็ได้
เออ
ผมว่าอิ่ม
เออ
ตั้งสี่ต้องเบิ้ลสาม
แต่ตีไปเลย
ต่อต่อคิวเอาตั๋วเลยนะครับ ต่อคิวเอาตั๋วเลย
นี่มาถึงกันแล้วนะครับ
ต่อคิวมารับบัตรเลยลูกต่อคิว
ใครที่จะดูรอบนี้ฟรีมาเลยครับ
ใส่กระเป๋า
พอไหม
ต่อคิวรับบัตรรับตั๋วนะครับ ตั๋วขายอ้อนะครับ
ตอนนี้เราเราถามที่เลยนะครับ
อ่าโลตัสประตูหน้า เซ็นทรัลแล้วก็ตรงนี้ครับ
ก็โลตัสทางสัญจรนะครับ เลยมอขอนแก่นมานะครับ สถานีที่สาม มาทั้งหมดวันนี้เจ็ดคันนะครับ รถบัสเข้ามาเจ็ดคันครับพี่น้องจ๋ามาเลย ทั้งพนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำพูนโชว์แล้วก็
เพิ่งเทียบไป
พี่น้องบ้านแพงเนาะครับ พี่น้องบ้านแพงที่ อยู่ละแวกบ้านแพงหมู่สี่หมู่สิบสองหมู่เก้า ครับทั้ง ทั้งตำบลบ้านแพงนะครับวันนี้ก็มาชมหนังคายอ้อด้วยกัน
ตอนนี้บอสโจกำลังเดินครับ ประกาศครับพี่น้อง เพราะว่า จะมีฟรีนะครับ หลายๆท่านเลยนะครับ
พี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะพามาถามนะครับสวัสดีครับ
ใช่ไหม
ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเอ่ย
หลักฐาน
นอนม่วง
สาขา
นอนม่วง
สาขานี่นะเบิ้งที่สุดครับผมว่าตามตามที่ผมไปมาหลายหม่องแล้วนะครับเออ
บอผมผมเบิ้งคลิปที่แล้วกับว่าสาขาวังหันหน้าเบิ้งคือยังวะ แน่
สุดยอดนะครับนี
แกงบอลละครับ แกงบอล
่ เรามีขนมให้กินด้วย
ถือ
แต่ว่าขั้นของคู่กันแน่ๆเนี่ยต้องเป็นป๊อปคอร์นเนาะเบื้องหนังเนาะ
ถือขนมมานำ
ครับเพราะว่าขั้นกินอันนี้ขั้นเวลาผีมาที่กับยีแค่ทางเช่นเนาะ มันคือป๊อปคอร์นแน่นอน
ฮะ
เดี๋ยว
นี่นี่นี่เราพี่ไผ่ซิ
ทำไมถึงว่า ยูนี่อร่อย มันเป็นเพราะคนทำหรือว่าอะไรยังไง
อร่อย คนทำสวย
มากใจบางทีแล้วว่า
ขึ้นไงครับเจอเสียงเจอคำนี้
สูตรสูตรนี่มันไม่คือกันบอกครับหรือว่าเลือกเลือก
อ่าสูตรเหมือนกันครับ
แต่ว่าอาจจะมีเพิ่มหรือว่าลดเล็กน้อยให้มันอร่อยขึ้นใช่ค่ะแล้วแต่คนทำ
อ๋อ อาจจะใส่ใจลงไปเล็ก
ใช่ครับใส่ใจ
แต่ผมว่า แต่ผมว่าอยู่นี่อะ
ใส่ใส่ใจทุกกล่อง
ความหวานน่าจะผิดปกติเลยครับบอสแม่นครับ
เนาะ แมน อุ้ย
<laughs>
เป็นไงครับไพ่ออกที่ผ่านมา
คนเยอะ
สนุกครับ
คนเข้ามาดูเรื่อยๆ
ครับเพราะสาขานี้ ปล่อยบ่ได้มา
เพราะว่าอยู่ในมอด้วยเด็ก
ใช่ครับ
อยู่แม่นครับอยู่อยู่ไกลๆมออยู่ติดมอ
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเด็กแล้วก็เป็น คน
ไปทำงาน
แก่ทำงานแล้วก็คนแบบคนแก่คนเฒ่าก็มาดูอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเป็นสาวกหมอลำ ใช่ พาลูกพาหลานมาดู เป็นเหมือนกัน
แปลกว่ากลุ่มกลุ่มนี้มาเบิ่งน่ะ
ก็แปลกนะคะก็เห็น
แปลก
ก็เห็น
แปลกจากปกติไปเป็นบ่
ใช่
ปีนี้คนเก่านี่ มีเด็กน้อยนี่ ปกติที่เป็นวัยกลางคนไป
ปกติก็จะเป็นแบบวัยรุ่นนักศึกษาอะไรประมาณเนี้ยค่ะถ้าแบบวัยกลางคนเขาจะมาแบบเสาร์อาทิตย์
คนแก่คนเฒ่าเขาไม่ค่อยมาเพราะว่าแบบ มันไม่ใช่หนังแนวเขาอะไรเงี้ย
อ่า
พอคลายอ้อมาเขาก็เลยมาดูกันก็แปลกใจที่แบบ
ศิลปะวัฒนธรรม
อาจจะเป็นแบบแฟน
ใช่
อีสาน
คลับที่ก็มาถ่ายรูปกับ
แดนดี้
ใช่ค่ะแฟนดี้
นี่ครับพี่นิกกับอุ๋งหญิงสองอยู่นี่ครับ ถ้าว่าซื้อตั๋ว ว่าซื้อป๊อปคอร์นใช่เลยต้องถามหาคนนี้ต้องถามหาว่าอย่างไรซื้ออย่าง
ชื่อหนูเหรอคะ
ใช่
ชื่อเล่นใช่ไหมคะ
แมน
ชื่อเอิญ
อ๋อน้องเอิญนะครับ
ชื่อเอิร์ธเออ
จำให้ได้เด้อสาขาพุ่นกันคือกัน
<laughs>
<laughs> เออ
คนนี้แหละครับรูปหล่อเนี่ย
ชื่อเก่งครับ
ชื่อเก่งอ๋อน้องเอิญเก่งเนาะ
มาดูได้นะครับ
ปล่อยบนละคองละคองอยู่นี่แหละ
สาขาโนนม่วงครับ โนนม่วงขอนแก่นครับ
รอบนี้จะเป็นแดนเซอร์นะครับสาวน้อยก็อาจารย์ดนตรีเนาะ ครับ
เจอกัน
นี่เชื่อเลยเชื่อเลยก็จากเวที
เคย เคยเห็นหรือบ่ครับ แบบภาพบรรยากาศแบบ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเข้ามาชมจั่งซี้นะ
เออตอนที่หนูฝึกงานไม่ไม่ไม่เคยเห็น
ส่วนมากจะมี
ใช่ไหม
ใช่
แต่เด็กนักศึกษา
เด็กนักศึกษาใช่แล้วก็วัยทำงาน
เด็กนักศึกษาใช่ไหมครับ
แต่ว่าเหมือนว่าเสาร์สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาแบบก็จะมีคนคนแก่กับหลานตายตายาย
อ๋อ
มาดูใช่
อยู่นู่นอีกสองสามคัน มีนะอายุแบบ
ก็แปลกๆนิดนึงใช่
ครับแปลกๆปรากฏการณ์ใหม่เลยใช่ไหมครับเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยครับ
ใช่
นานๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปชมด้านในขอบคุณครับ
ค่ะ
ชมบรรยากาศด้านในนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าไป
ขนมได้ทุกคนไปล่ะได้ขนมทุกคนไป
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อ่าที่ชอบกุ้งกุ้งนาง
แป้งเข้าไปแล้วไม่ใช่บ่แป้งเข้าไปแล้วไม่ใช่บ่ ยี่สิบเก้า ค่อยคือเหลือเวลาตั้งสองนาที เข้าไปแล้วครับยี่สิบเก้าคนนะครับ
ลงไหน
ฮะ
ไม่ใช่
อีกคันหนึ่งอยู่โรงไหนไม่รู้นะครับ <laughs> เข้าไปแล้ว นี่ครับเราอยู่โรงสีครับ
ฮัลโหล
สายอ้อโรงสีนะครับ
อ่าอ่าลงลงซี
รอบเวลาสิบสี่นาฬิกาครับอยู่โรงสีนะครับเข้าไปชมบรรยากาศด้านในครับ
อ่าอ่า เออเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตอนนี้กำลังเข้ามาในโรงหนัง
เออมาก็ได้กี่แล้ว
อุ้ย ปืด
ผมย่านนี่กอดคนได้บ่ ทันพี่ออกมากอดคู่เฝ้าได้บ่
ฮะ อ๋อ
ทันพี่ออกมากอดพี่ได้บ่ ได้ครับกอดได้ กอดได้ครับมาได้พอนั่ง
เอา เอาแบบเอาแบบนั่งขางเลยเหรอ โอ้มืดครับมืดตื้อๆเลยครับ กะอาจจะ
อ๋อเรียนแล้วจีน่ะ
เดี๋ยวขออยู่ตรงนี้ก่อนครับเพราะให้ครบเวลาครับพี่น้องเพราะว่าจะเป็นความลับแน่จักหน่อยครับหนังเริ่มสายแล้วครับจักหน่อยครับ
สายแล้วถึงเวลาสายแล้ว
<laughs> จะต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับที่บ่สามารถ
ตอนนี้ยังฉายอยู่นะครับทุกโรงภาพยนตร์พี่น้องผู้ใดอยากชมภาพยนตร์คลายออกก็
เอาตัวอย่างเอาหยังให้ชมได้ครับต้องมาติดตามชมครับในโรงภาพยนตร์ครับหลายๆคนอาจจะได้เบิ่งแล้วครับแต่ว่าทีมงานเรา
ตอนนี้เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็ฟังมาด้วยพี่น้อง ที่ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็ ต้องเป็น มันเป็น ของของโรงหนังเพิ่นนะครับตอนนี้เราแค่ตรงนี้ก็คือสิทธิพิเศษแล้วที่เรามาถ่ายตรงนี้ได้นะครับครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ